สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ แม่ๆกับสวนเกษนรินทร์บอนสีเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้มีไม้สวยๆมาแบ่งปันแม่ๆกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นไม้กระถาง4นิ้วนะคะ แต่ต้นไม่จิ๋วนะคะแม่ๆต้นไม่จิ๋วต้นกำลังพอดีนะคะแม่ๆวันนี้นะคะเป็น EP ที่ 59 แล้วนะคะแม่ๆวันนี้เป็นวันที่ 26 ตุลาคมนะคะ เผื่อใครชอบไม้กระถางสีบ้างนะคะแม่ คลิปก่อนนั้น EP ที่ 58 นั้น กระถาง 5.5 นิ้ว ถ้าใครชอบไซส์โตก็ย้อนกลับไปดูคลิปนึง แต่ใครชอบไซส์เล็ก ราคาเบาลงก็มาจัดในชุดนี้ได้ค่ะ ในคลิปนี้ได้นะคะ สวยๆเลยนะคะแม่ๆ ช่องทางการติดต่อก็เช่นเดิมเลยนะคะ แม่ๆโทรมาได้ที่เบอร์ 093-290-7933 093-290-7933 เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้ ใครสะดวกโทรก็โทร ใครสะดวกแอดไลน์ก็แอดไลน์ได้ค่ะแม่ๆ เลือกกันตามใจชอบเลยนะคะ ค่าจัดส่งนะคะแม่มี2ช่องทางเลย ทั้งแบบโอนเงินและแบบเก็บเงินปลายทาง ใครสะดวกโอนก็โอนได้ ใครสะดวกเก็บเงินปลายทางจ่ายหน้าบ้านกับไปรษณีย์ได้เลย จะส่งไปรษณีย์ EMS แบบด่วนๆเลยนะคะ รอบนี้นะคะ EP นี้จะเป็นรอบจัดส่งวันอังคารกับพุธ หนูจะเผื่อไว้2วันเพื่อที่แบบว่าเผื่อลูกค้าสั่งหนูเยอะวันอังคารหนูส่งไม่หมดถูกไหมแม่ หนูก็ต้องเผื่อไว้วันพุธอย่างนี้นะคะแม่ เพราะว่าพูดไว้แล้ว2วันคือต้องเคลียร์ให้จบค่ะแม่ๆนะคะ เพราะว่ารอบวันจันทร์เป็นของ EP ที่แล้ว เป็นรอบส่งของ EP ที่แล้วนั่นคือติดส่งแล้วค่ะแม่ๆรอบนี้นะคะ กระถาง4ต้องส่งวัน อังคารพุธนะคะแม่ๆเข้าใจการส่งกันก่อน แล้วเราก็ไปเริ่มกันเลยนะคะ ต้นเดียวหนูก็ส่งนะแม่ๆนะใครจะสั่งแบบว่าต้นเดียว2ต้นส่งไหมส่งหมดค่ะแม่ ไม่จำเป็นต้องซื้อเยอะแม่ๆบางท่านบอกว่าต้นเดียวส่งไหม แม่ต้องการต้น2ต้นเงี้ยหนูส่งหมดอะค่ะแม่ เพียงแค่แม่สั่งหนูก็ส่งนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยจ้า เดี๋ยวไปเริ่มที่ต้นนี้ก่อน ต้นนี้ค่ะ ชื่อว่าเทพคีรี ไม้ต้นนี้หายากนะคะแม่ เทพคีรีนะคะ ใครที่ว่าสะสมบอนน่ะ หนูอยากให้เก็บอยากให้มีต้นนี้ด้วยนะคะ เทพคีรีหายากนะคะ แม่ต้นนี้นะคะ100บาทเป็นไม้กาบนะคะ สวยๆเลย โตขึ้นเขาจะสวยกว่านี้นะคะ โตขึ้นจะสวยกว่านี้นะคะ ชื่อว่าเทพคีรีนะคะ แม่กระถางละ100บาทนะคะ นี่เลยค่ะ เทพคีรี กระถางละ100 บาทนะคะแม่ มีความติดด่างป้ายนะคะแม่ดูค่ะ นี่เลยเห็นไหมคะกาบสวยๆมีความติดด่างป้ายนะคะ เทพคีรีนะคะแม่ กระถางละ100 บาทนะคะ มีประมาณ 6-7 ต้นนะคะแม่มีประมาณ 6-7 ต้นนะคะ เทพคีรี แล้วก็ต้นนี้เลยต้นนี้สวยๆเลยค่ะแม่นี่เลยสวยๆเลยค่ะหน้ากำลังสวยเลยนะคะ ต้นนี้ชื่อว่า สีเลิกงามค่ะแม่ๆกระถางละ70 บาทสวยๆเลยนะคะฟอร์มประมาณนี้นะ กระถาง4 นิ้วนะคะแม่ สวยๆใบดกๆเลย70 บาทนะคะ มีประมาณ 7-8 ต้นนะคะมีประมาณนี้นะคะแม่ ต่อไป ต้นนี้ ใบห่อเป็นเหมือนถ้วยๆเลยค่ะแม่ใบออกกลมๆแล้วก็มีความ ป้ายเหลืองมานะคะแม่ป้ายกระจายกระจายสวยๆแบบนี้หยกจักรพรรดิค่ะแม่ๆเอาไปเบาๆ70 บาทพอหยกจักรพรรดิ70 บาทพอค่ะแม่ๆสวยๆเลยนะคะ หยกจักรพรรดิมีประมาณ10 ต้นนะคะแม่ๆมีประมาณ10 ต้น ต่อไปต้นนี้หนูบอกเลยว่าเป็นไม้สวยเป็นไม้ที่หายากอยู่เหมือนกันนะคะแม่ๆ ต้นนี้นะคะหลวงพ่อแช่มนะคะหลวงพ่อแช่มถ้าแม่เห็นแบบนี้แม่จะเห็นว่าเขียวเหมือนอาจจะไม่สวยแต่จริงๆอะสวยมากเป็นไม้ที่น่าเก็บ หลายคนเขาก็เก็บกันนะคะแม่หลวงพ่อแช่มนะคะแม่กระถางละ130 บาทนะคะกระถางละ130 บาทนะคะแม่ๆ กระถางละ130 บาทในตลาดไม่ต่ำกว่า108 107นะคะอันนี้ให้130 บาทนะคะ เผื่อใครอยากเก็บนะคะแม่ๆไม้ที่แบบว่าหายากๆจำนวนน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นางรากสดเทวีก็ยังมีอยู่นะคะแม่บอกเลยหน้าไม้สวยเขียวเข้มแดงเข้มกระถางละ60 บาท3กระถาง150เอาไปไม่ผิดหวังแน่นอนอันนี้ไซส์กระถาง4นะคะแม่แต่บอกเลยหน้าไม้สวยค่ะ เขียวเข้มแดงเข้ม กระถางละ60 บาท3กระถาง150เอาไปทำเป็นกอจะสวยมากค่ะแม่ๆดูค่ะ ทุกต้นสวยหมดเลยนะคะแม่ๆสวยๆเลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไป ต่อไปต้นนี้ดีกว่า ต้นนี้ ริมขอบฟ้าค่ะแม่ๆต้นนี้ขอ80 บาทสวยๆเลยค่ะขอบออก นี่ ออกขาวฟ้าแล้วค่ะแม่นี่มิ้นแบบนี้เขาเรียกริมขอบฟ้า80 บาทค่ะ ต้นนี้80 บาทนะคะ80 บาทต่อไปเดี๋ยวไปดูทางด้านนี้กันบ้างค่ะแม่ๆว่ามีอะไรบ้าง ต่อไปนี่เลย มีมังกรทองค่ะแม่ๆมังกรทองชุดนี้ให้70 บาทมังกรทอง70 บาทค่ะ นี่นะคะมังกรทอง70 บาทนะคะ สวยๆเลยปีนี้ปีมังกรทองใครยังไม่มีเก็บได้เก็บเลยนะคะมังกรทอง70 บาทแล้วก็มีองค์หญิงทอฝัน60 บาทค่ะองค์หญิงทอฝัน60 บาทค่ะ มีหลายต้นเหมือนกันนะทอฝัน 1 2 3 4 5 6มีประมาณเกือบ10 ต้นนะคะทอฝัน สวยๆนะคะแม่บอกเลยว่าสวยๆโตขึ้นน่ะเขาจะยิ่งป้ายนะคะแม่สวยๆเลย กระถางละ60 บาทเท่านั้นสวยมากค่ะแม่ นี่เลยนะคะ ใครชื่นชอบต้นไหนดาริกาก็เป็นไม้อีกตัวที่สวยสวยมากสวยมากจริงๆนะคะแม่ๆดาริกาหนูขายอยู่70 บาทวันนี้หนูลดให้เหลือ60 บาทพอค่ะแม่ๆให้กระถางละ60 บาทพอวันนี้ลดให้นะคะ ดาริกา60 บาทโตขึ้นเป็นไม้สวยนะคะแม่หน้าเขาจะแบบว่าส้มๆเนาะ นี่ค่ะสวยๆเลย ให้60 บาทนะคะแม่ดาริกา มีอยู่ประมาณ10 กว่าต้นดาริกานะคะแม่ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ มีประมาณ10 กว่าต้นดาริกานะคะ แล้วก็ต่อไปต้นนี้ สวยสวยไม่ไหวค่ะแม่ๆสวยไม่ไหว ชื่อว่ามณีมรกตนะคะแม่ๆมณีมรกต ในตลาด139 150นะคะแม่หนูให้80 บาทพอค่ะมณีมรกต80 บาทค่ะ ไซส์นี้80 บาทนะคะมีหลายต้นนะคะแม่ๆมีหลายต้นนะคะมณีมรกตนะคะ มีหลายต้น นี่เลย มณีมรกตมีหลายต้นค่ะ ตามนี้เลยนะคะ กระถางละ80 บาทค่ะแม่ๆมณีมรกตนะคะ ต่อไป ลืมขุมทอง ขุมทองสวยๆหน้าชมพูแบบนี้นะคะแม่ๆ นี่เลย ขุมทองหน้าชมพูแบบนี้ อันนี้อยู่ในกระถาง4นะคะ กระถาง4ขอราคาที่90 บาทนะคะแม่ ขุมทอง90 บาทอยู่ในกระถาง4นิ้วนะคะ รอบก่อนไลฟ์ไป170อันนั้นคือต้นใหญ่กว่านี้นะคะ แต่อันนี้ก็กัดสีมาตั้งแต่ตอนต้น ประมาณกระถาง4แล้วค่ะแม่ๆ90 บาทเอาไปเลย สวยมากๆค่ะ มีประมาณ2 4 5 5ต้นในนี้เลยนะคะ แม่ขุมทองเขาหน้าชมพูแน่นอน อันนี้ก็กำลังหน้าชมพูแล้ว หน้าชมพูนะคะ ขุมทองนะคะแม่ๆ ตอนนี้ขายดีเป็นไม้ที่เขาตามหานะคะ แม่ขุมทองเนี่ยขายดีมากเลยในตลาดบอนตอนนี้นะคะ ต่อไป ว้าวมากๆค่ะแม่มณีล้อมเพชรโอ้โหหน้าสวยๆอันนี้หน้าด่างเลยนะคะแม่ แบบสวยมาก สวยมากๆด่างจึ้งๆแบบนี้หนูได้มาแค่เจอแค่4ต้นนี้นะคะแม่ ใครรับกระถางละ80 บาท มณีล้อมเพชรกระถางละ80 บาทมี4กระถางนี้เท่านั้นแม่ไม่ถึง100
ต้นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่
ใช่ มี4ต้นนี้1 2 3 4 4ต้นนี้นะคะแม่ๆ80 บาทเท่านั้นสวยอย่างนี้เขาขายกันหลักร้อยกว่าแน่นอนหนูให้80 บาท ใครโทรมาก่อน เลือกก่อนเลยค่ะแม่ๆนะคะ ต่อไป ไปต่อที่ เดี๋ยวดูก่อนนะคะแม่ๆวันนี้หนูมาไลฟ์สวนบ้านแม่ หนูมีสองที่ทำไว้2ที่นะคะแม่ๆคือ อำเภอข้างเคียงกัน บ้านหนูที่แคบ เต็มแล้วปุเต็มไปด้วยบอนสี มาบ้านแม่ก็ ไลฟ์ที่นี่บ้างเนาะแม่เนาะทำสวนเล็กๆไว้ที่นี่ด้วย ต่อไปต้นนี้ค่ะแม่ๆโอ้โหใหญ่เลย ใหญ่มากอันนี้ต้องเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะแม่ขนาดนี้เลย ต้นนี้นะคะมณีจันทร์100 บาท ใหญ่ๆเลยค่ะแม่ มณีจันทร์100 บาทใหญ่ๆเลย มีประมาณ2 4 5ต้น ใหญ่เหมือนกันหมดเลยมีประมาณ5ต้นพุ่มใหญ่ๆเลยนะคะแม่ มณีจันทร์100 บาทมีประมาณ5ต้น ต่อไปต้นนี้ค่ะ ต้นนี้นะคะเพชรมาลิน ต้นนี้ชื่อว่าเพชรมาลินนะคะแม่ๆอันนี้ก็ใหญ่ค่ะกระถางสี่เลยดูนะคะดูนะแม่กระถางสี่หนูบอกแล้ว กระถางจิ๋วแต่ต้นไม่จิ๋วนะคะแม่งามมากค่ะ เพชรมาลินต้นนี้100 บาทพอค่ะแม่ๆ100 บาทนะคะออกจะแนวเหมือนจะแผง หรือไม่แผงแอดมินอันนี้แผงไหม ต้นนี้แผงเนาะ เอาไปลุ้นกันดูแต่สวยมากค่ะ100 บาทเพชรมาลินพุ่มใหญ่ๆเป็นไม้ใบดกเขาเป็นไม้ที่สวยมากนะคะแม่เพชรมาลินถ้าเกิด แจ่มกว่านี้ก็ราคา200ขึ้นค่ะแม่ไม่ต่ำกว่า200 250นะเพชรมาลินต้นนี้ต้นเบลเลอร์เลยแต่อยู่ในกระถางสี่แม่ดูค่ะ100 เดียวใครจะเอาจัดเลยต้นนี้นะคะ ต่อไป โอ้ นี่ค่ะแม่ พรหมพิมาน โหสวยมากค่ะ สวยมาก70 บาทพรหมพิมาน70 บาท โตแล้วดูรากโอ้โหทะลุทะลวงค่ะแม่แม่70 บาทเท่านั้นนะคะแม่ พรหมพิมาน70 บาท สวยๆนี่เลย นี่ค่ะแม่70 บาทสวยๆพรหมพิมานนะคะ นี่ สวยมากนะคะ ต้นใหญ่ๆเลยมีประมาณ 6-7 ต้นพรหมพิมานหรือใครจะเอาแบบแนวไม้แผงนางฟ้าก็ได้นะคะแม่ๆนางฟ้าจำแลงนะคะ50 บาท นางฟ้าจำแลง50 บาท นางฟ้าก็มีหลายต้นอยู่เหมือนกันนะคะแม่50 บาทโตขึ้นเขาจะใบเขาจะแบบว่าอมชมพูชมพูมาค่ะเขาชื่อนางฟ้าจำแลงนะคะ50 บาทใครชอบไม้ขาวๆใสๆชมพูนิดๆค่ะแม่จัดนางฟ้าจำแลงไปได้เลยนะคะ จัดไปได้เลย แล้วก็เทพเทวานะคะแม่ๆเทพเทวาก็50 บาทอันนี้แดงทั้งใบค่ะโตขึ้นใหญ่ๆกันเลย นะคะแม่โตขึ้นต้นนี้ใบเขาก็จะใหญ่ๆ นะคะสวยๆ50 บาท 50 บาทนะคะแม่ๆ50 บาทเทพเทวานะคะ เทพเทวาก็มีประมาณ2ต้น นะคะแม่มีประมาณ2ต้นนะคะ ต่อไป ไปต่อไปต่อ
รัตนศิลป์โดย
ไปต่อไปต่อนะคะไปต่อ นี่ค่ะแม่แม่สวยรัตนสินว้าวมากค่ะแม่เดี๋ยวให้ดูต้นค่ะ อันนี้กระถาง4 นิ้วนะคะแม่แม่ เอาไปทำกอโอ้โหจะว้าวมากค่ะแม่ รัตนสินนี่เลยค่ะ กระถางละ60 บาทใครเอาไป3กระถาง150ค่ะแม่แม่รัตนสินนะคะ นี่เลย3กระถาง150กันไปเลยนะคะแม่แม่ รัตนสินรับรองหยิบให้ด่างสวยป้ายสวยทุกต้นค่ะแม่แม่ดูก่อน ดูก่อน สวยๆเลยค่ะรัตนสินกระถาง4 นิ้ว นะคะ ต่อไปค่ะแม่ๆต่อไป อันนี้คือมณีล้อมเพชร ใบดำแดงใบเขาออก ดำดำแดงแดง เหมือนกับว่าแผงไม่ป้ายแต่สวย บอกเลยว่าสวย นะคะโตขึ้นเขาก็สวยอีกแบบใครจะเอาแบบนี้ก็ได้นะคะ40 บาทค่ะแม่ๆโอ้เขาก็เป็นไม้ที่แบบว่าใบตกพุ่มเลยนะคะแม่40 บาทดูเม็ดค่ะ สวยโตขึ้นเขาก็สวยนะคะแม่อันนี้ไม่ด่าง แต่เขาจะเป็นแบบว่าใบเขาจะเข้มๆสีแดงๆเข้มๆน้ำตาลเข้มๆแล้วมีเม็ดนะคะ40 บาท40 บาทนะคะโตขึ้นสวยนะแม่มณีล้อมเพชรถึงไม่ด่างก็สวย บอกเลย
โตขึ้นอาจจะด่างก็ได้
ใช่ เพราะว่าผ่าจากแม่ด่างแล้วมีแบบหลุด โตขึ้นอาจจะได้ด่างนะคะแม่ ลุ้นได้ เอาไปลุ้นได้นะคะ ชุดนี้ชุดไลท์เมื่อรอบก่อนนะคะแม่เกียมแพ็คส่งวัน จันทร์ แต่รอบที่หนูไลฟ์วันนี้เกียมแพ็คส่งวันอังคารนะคะแม่ มังช่อฟ้าค่ะแม่ สวยๆบอกเลย เดี๋ยวให้ดู มังช่อฟ้าสวยๆค่ะแม่ สวยมากๆค่ะมังช่อฟ้าใครมีแล้วเก็บแล้วเก็บอีกได้ใครยังไม่มีมาเก็บค่ะแม่ๆขายดีไม้ต้นนี้ต้องมีติดบ้านนะคะ กระถางละ80 บาทเท่านั้นค่ะแม่ๆมังช่อฟ้านะคะมังช่อฟ้า80 บาท มังช่อฟ้า80 บาทหน้าสวยๆนะคะแม่ๆหน้าสวยๆนะคะ หน้าอย่างนี้เลยนะคะแม่ๆนี่เลย นี่เขาบางทีพื้นเขาอะจะขาวๆแบบนี้นี่เลยอะตัวสวยค่ะแม่บอกเลยบางคนได้ไป สีแบบนี้ค่ะแม่เขาเป็นไม้ที่กัดสีง่ายมังช่อฟ้านะคะ จะได้ถ้าใครซื้อจะได้ไม้ไซส์เดียวกันค่ะแม่ๆแล้วก็หน้าไม้จะแบบนี้เลยค่ะแม่บางใบก็จัดบางใบก็ยังไม่จัดแต่บอกเลยว่าเขากัดสีได้เข้มเหมือนกัน นะคะแม่เขาจะกัดสีได้สวยแล้วก็เข้มๆเลยนะคะมังช่อฟ้าหนูเชียร์ต้นนี้คือเป็นไม้ที่สวยมากราคา80 บาทเท่านั้นนะคะมีแล้วมีอีกได้นะคะแม่ๆมีแล้วมีอีกได้สวยๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะ กระถางละ80 บาทนะคะ นี่เลยสวยๆ80 บาทนะคะมังช่อฟ้านะคะ ต่อไป ชายชน ชายชน70 บาทนะคะชายชน70 บาทนะคะ ชายชนมีไม่เยอะนะคะแม่ๆนี่ กระถางละ70 บาทนะคะแม่ๆชายชนตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ70 บาทเท่านั้นนะคะชายชนนะคะ ต่อไปไปต่อ นี่ดารานพรัตน์อันนี้เลี้ยงนอกตู้มาได้ประมาณ4 เดือนแล้วนะคะแม่ๆเลี้ยงนอกตู้มาได้ประมาณ4 เดือนแล้วค่ะดารานพรัตน์แข็งแรงมากเลยค่ะแม่ๆเขาจะอยู่อย่างนี้เลยนี่ไงคือจานรองน้ำถ้าใครเลี้ยงนอกตู้นะคะแม่หาจานรองน้ำให้แบบนี้ สวยค่ะแม่ๆดารานพรัตน์เห็นไหมคะไซส์เนี้ยคือเขามีหัวแล้วแต่หนูไม่ confirm ว่าเล็กหรือใหญ่แต่เป็นไม้ข้ามปีแล้วค่ะแม่ๆเขาเป็นไม้ทรงเตี้ยทรงเตี้ยนะคะแม่ๆดารานพรัตน์ เอาไปกระถางละ140 บาทค่ะกระถางละ140 บาทค่ะแม่ๆ140 บาทนะคะดารานพรัตน์นี่เลยมีแบบนี้เลยนะคะแม่ๆนี่หนูเลี้ยงนอกตู้ไว้ค่ะแม่ๆนะคะ ต่อไป ไปต่อที่ต้นนี้เลยค่ะแม่บัวกันหา นี่เลย หน้าสวยๆแบบนี้หายากบัวกันหานะคะแม่ ป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ มีประมาณกี่ต้นเอ่ยเดี๋ยวหนูดูก่อนนะคะ ได้กี่ต้นหน้าป้ายสวยๆเนี่ยเดี๋ยวหนูหามาตั้งอ่ะ แม่จะได้เห็นกันนะคะ บัวกันหาค่ะแม่ กระถางละ80 บาท นี่เลยติดด่างค่ะ ติดด่างนะคะติดด่างนะคะบัวกันหานะคะ ติดด่างนะคะกระถางละ80 บาทนะคะบัวกันหานะแม่ๆ3กระถางค่ะแม่อ่ะ3กระถางนี้นะคะ ต่อไป ไปต่อที่ต้นนี้ค่ะแม่ไก่ม่านแก้ว สวยมากใครเคยดูคลิปกันก่อนสวยมาก มีมาแบ่งนะคะแม่มีมาแบ่งเป็นบางช่วงและไม่เยอะตอนนี้ต่างชาติสั่งให้หนูทำนะคะแม่ๆเดี๋ยวหนูส่งนอกหมดไปหลายชุดแล้วนะคะใครเก็บได้เก็บเลยนะคะแม่ๆเพราะไก่ม่านแก้วจะมีแบ่งออกแค่สวนหนูสวนเดียวนะคะ ไก่ม่านแก้วกระถางละ100 บาทนะคะแม่ไซส์นี้กระถางละ100ตอนนั้นขาย150จะโตกว่านี้นะคะใครเก็บกระถางละ100เอาไปได้เลยแม่สวยนะคะ สวยมากๆค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแม่ไก่ม่านแก้วใบเขาจะแบบใส เห็นเนื้อเราเลยนะเนี่ยแม่เนี่ยเขาจะใส แล้วก็อันเนี้ย ตรงเนี้ยเป็นเส้นใช่ไหมคะแม่เหมือนแก้มเด็กอะ่ะเหมือนมีเลือดฝาดเขาสวยมากนะคะแม่ไก่ม่านแก้วกระถางละ100 บาท มีหลายต้นอยู่นะคะตอนนี้นะคะแม่ ถ้าใครจะเก็บก็เก็บได้เลยตอนนี้นะคะแม่ ต่อไป เศรษฐีปีชวดค่ะเศรษฐีปีชวด130 บาทค่ะแม่เศรษฐีปีชวด130 บาท นะคะ ใครอยากเก็บเศรษฐีปีชวดเก็บได้เก็บเลยโอ้โหเมื่อก่อนราคาแรงมากค่ะแม่ เมื่อก่อนที่ไม้ต้นนี้ออกใหม่ๆราคาแรงเอื้อมไม่ถึงเลย ใครเก็บได้เก็บเลย130เศรษฐีปีชวดนะคะแม่ มีใครตามเก็บไหมคะเศรษฐีปีชวด อ่ะมีแบ่งอยู่แค่ อ่ะนี่ต้นหนึ่ง3ต้นนี้นะคะแม่ ดูนะคะ130 บาท130 บาท130 บาทอ่ะแม่ดูนะคะมีแบ่งแค่3ต้นนี้เท่านั้นนะคะเศรษฐีปีชวดคือหน้าไม้สวยมีความด่างป้ายสวยๆแบบนี้เลยมี3ต้นนะคะต้นละ130 บาทนะคะแม่ เมื่อก่อนราคาแรงแบบเอื้อมไม่ถึงต้นนี้นะคะ ต่อไป มีหงดารุณค่ะแม่เดี๋ยวหนูให้ดูหงดารุณนะคะ หงดารุณแบบว่าต้นโตๆ60 บาทนี่เลยค่ะแม่อ่ะหงดารุณต้นละ60 บาท เดี๋ยวหนูให้ดูนะคะ โต60 บาท3ต้น150นะคะ3ต้นเอาไปเลย150ค่ะแม่ หงดารุณโตแล้วเอาไปเปลี่ยนกระถางทำแบบฟอร์มกอหนูเห็นเขาทำฟอร์มกอแล้วนะคะแม่สวย หงดารุณนะคะ สวยๆเลย คลิปนี้นะคะแม่ หนูต้องขอ ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแม่ เนาะปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนใครชอบต้นไหนโทรกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0932907933 นะคะเบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะแม่โทรได้แอดไลน์ได้ หนูแนะนำพอได้รับไม้หนูแนะนำให้แกะช่วงเย็นช่วงค่ำๆมืดๆแล้วเอาไปวางใส่จานรองน้ำไว้ค่ะ ไม้เขาจะสดชื่นไวค่ะแม่เขาจะฟื้นตัวไวจากที่เขาการเดินทางมาเนาะแม่เนาะเขาก็จะเหนื่อยขึ้นรถลงเรือสาขานู้นสาขานี้เนาะแม่เนาะกว่าจะไปถึงเขาก็ต้องมีการเหนื่อยบางทีใบอาจจะโน้มเหมือนเฉาลงนะคะแม่เอาไปแกะช่วงเย็นๆเอาน้ำแช่ไว้ตอนเช้าเขาจะสดชื่นขึ้นนะคะแม่จะสดชื่นได้ไวกว่าเราแกะช่วงกลางวันนะคะ นี่เลย เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้หนูขอลงไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะคะแม่ๆช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะต้นหนึ่งหนูก็ส่งนะคะแม่โทรกิ้งกลางกันเข้ามาได้นะคะแม่ๆนะ คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ